สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON นะคะ อ่า วันนี้นะคะเดี๋ยวเรา จะมาสุ่มกล่องใหม่นะคะ วันนี้มีปืนอัปเกรดกระบอกใหม่เข้ามานะคะ นั่นก็คือ MK14 นั่นเองนะคะ แล้ว skin ปืนอันนี้นะคะ เป็น skin แรกของปืน MK14 เลยนะคะ อ่า นี่เรามาดูกัน skin ปืนนะคะ เป็น สีดำตัดกับสีทองนะคะ ดู ดูสวยดูแบบดูหรูหราเลยนะ ดูดูแพงกว่าปืนห้าเลเวลอ่ะ คือแค่ เลเวลหนึ่งอ่ะ ก็สวยแล้วนะ คือถ้าใครแบบเปิดได้แล้วไม่อัพเนี่ย ก็โอเคแล้วนะสำหรับเลเวลหนึ่ง ส่วนนี้เป็นชุดนะคะ แล้วก็หน้ากากนะคะ คือชุดก็สวย เท่ดี แล้วก็อันนี้เป็น skin skin ระเบิดไฟนะคะ อันนี้เป็น skin ร่มนะคะ แล้วก็จะมีท้าย ไว้อัพปืนนะคะ อ่า มาดูปืน แต่ละเลเวลกันนะคะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะคะ ก็สวยแล้ว เลเวลสองคือจะเป็นเอฟเฟกต์ การฆ่านะคะ เป็นสีฟ้าเขียวๆ แล้วก็มีวิ้งวิ้ง อ่า นี้เป็นเลเวลสามรูปร่างขั้นสุดนะคะ ไอ้ขั้นสูง อ่า ก็จะเพิ่มสีสันเข้ามาอีกนิดนึง ส่วนนี้เป็น kill feed นะคะ เลเวลสี่ เป็นการประกาศการกำจัดนะคะ เป็น kill feed ก็เป็นสีออกม่วงๆกับสีทองนะคะ ตามสไตล์ของปืนห้าเลเวล ส่วนรูปลักษณ์สูงสุดนะคะ นี่ หรูหราเลยนะ คือสวยแบบ สวยดูแพงอะ่ะ ดูแพงกว่าปืนห้าเลเวลอ่ะ ปกติปืนห้าเลเวลจะไม่ได้แบบดูหรูหราขนาดนี้อ่ะ ก็ป่านเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่า เดี๋ยวคือเราจะสุ่ม แค่สิบกล่อง เพราะว่าปืนเนี้ยปกติจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็แทบว่าไม่เคยได้ใช้เลยดีกว่า เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเป็นแนวทางสิบกล่องว่าเราจะได้อะไรบ้างในสิบกล่องนี้ นะคะ ลองดูว่า เผื่อใครแบบเออมีงบน้อยอยากสุ่มดูอะไรอย่างเงี้ย อ่าสิบกล่องนี้เรา จะได้อะไรกันบ้าง เขาว่าปืนห้าเลเวลมันออกง่าย เฮ้ย โอ้ หน้ากากผู้พิทักษ์ผืนป่า เฮ้ย ได้ชุดอะ ชุดพิทักษ์ผืนป่า คือได้หน้ากากได้ชุด ครบเซต ในสิบกล่อง อะไรกันครับเนี่ย โอ้ คุ้มแล้วเนี่ย เฮ้ย ปืนออก ออกง่ายเกินปุยมุยอ่ะ เกินปุยมุย <laughs> เดี๋ยวก่อนคือสิบกล่อง ได้ครบเซต ปืน ชุด หน้ากาก ครบเซตในสิบกล่อง โอ้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม คือใครอยากเปิด ไปลองเปิดดูได้เผื่อจะโชคดีแบบนี้นะคะ สิบกล่องได้ครบเซต นี่แล้วก็ กล่องนี้นะคะ ถ้าเราสุ่มครบ ห้าสิบ กล่องทุกๆ ห้าสิบ กล่องเราจะได้เปิด lucky กล่องกล่อง lucky นะคะ ในกล่อง lucky ก็จะมีปืน แล้วก็มีท้ายอัพ แล้วก็สเปรย์นะคะ ก็จะสุ่ม มานะคะ ในทุกๆ ห้าสิบ กล่องจะได้เปิดหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเปิดตามประสบการณ์ส่วนใหญ่ได้สเปรย์ <laughs> แล้วก็ส่วนถ้าใครไม่อยาก ไม่อยากสุ่มหาท้ายอัพตรงนี้ มันจะมีท้ายให้เราไว้ซื้อได้นะคะ ที่เขาลดราคาอยู่นะคะ อ่า มันจะรีให้ทุกวันจันทร์นะคะ มาสัปดาห์ละครั้ง ในราคา ห้าร้อยหกสิบแปด ยู ซี นะคะ สามารถไปซื้อกันได้ ถ้าใครไม่รีบนะคะ ในที่จะอัพปืน ค่อยๆเก็บไปอาทิตย์ละอัน อาทิตย์ละอันก็ได้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูปืนกันนะคะ อ่า ปืนนี่ก็เป็นสีดำตัดกับสีทองนะคะ โอ้ดูเข้ากับชุดนี้เลยนะ ถามเอาจริงๆคือ มันสวยนะ แล้วคือเลเวลหนึ่งนี่ก็คือดูดูแบบ ดูดีแล้วอะ มันคือไม่ต้องอัพก็ได้อะ ถ้าใครแบบ ไม่ได้ใช้มันบ่อยแล้วก็ไม่ได้อยากอัพอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่มาดูชุดนะคะ ชุดก็สวย เท่ดี มีฮูดด้วยหน้ากาก สวยอะ คือ คือเซตเนี้ย คือสวย สวยทั้งหมดเลย ทั้งปืนทั้งชุด น่าสุ่มมากนะ แล้วคือออกง่ายด้วย ลองไปสุ่มกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คืออ่าถ้ามีคลิปใหม่ๆยังไงก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ